ย้อนสอนย้อนสาร
ที่เคารพนับถือทุกท่าน พร้อมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ท่านกำนันชะลอ ท่านผู้ใหญ่ หลายๆพี่น้องชาวตำบลท่านางามที่รัก ที่เคารพนับถือทุกท่าน วันนี้เองผมต้องขอเอง ก็ได้จากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้การสนับสนุน พันธุ์บางแก้วนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เป็นนะครับ แล้วก็ได้ไม่ได้รับความผู้ที่มีเชี่ยวชาญความรู้ที่นำไปต่อยอด เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะภาคภูมิใจผมว่าไม่ใช่ถิ่นกำเนิดที่บางแก้วเนี่ย ไปสู่เวทีโลก แล้วก็จัดว่า เป็นสุนัขที่นี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าที่มาของสุนัขพันธุ์บางแก้วเนี่ย ในช่วงฤดูบางแก้วสมัยนั้นจะโอกาส เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็คงจะไม่ต้องกล่าวไปบ้าง
ชมช่างพินิจด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับ ครับก็ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นนายกบุญช่วยครับศรีพานาคกำนันชะลอเทียมทองดีกำนันตำบลพัน
ว่าเราทำไมมาจุดนี้ได้
ก็มีการแบ่งสายเป็น8สาย แล้วก็ตั้งขึ้นมา บางคนอาจจะเคยได้รับการสอบถามบ้างอะไรบ้างที่เราได้มาเก็บข้อมูลได้มาวิจัยได้มาพัฒนาเนี่ยมันกลายไปเป็นเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ผมจะขอ
จัดการประกวด ฉะนั้นพิษณุโลกของเราเนี่ยสมัยก่อน เราจะมีสนามก็เป็นการเคลื่อนไหว นะครับฉะนั้น ก็ ขอให้พี่น้องทุกคนช่วยๆกันเลี้ยงบางแก้ว เชื่อว่า
ไทยพันธุ์บางแก้วนะครับ พี่น้องสื่อมวลชน
ผู้สื่อข่าว ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น รู้สึกนะครับที่ตำบลท่านางามของเราโดยเฉพาะ บาง
ในบางแก้วเราก็จะเป็นฤดูน้ำหลากและตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เป็นดอน มีความซื่อสัตย์แล้วก็ น่ารักนะครับมีการหวงของ สุนัขที่ มีความงาม ขอบคุณครับ ตาเริ่มต้นก็ไม่ต่ำพูดถึงลูกมันนะ 2,500 ขึ้นไปครับแต่ถ้า อันไหนประกวดติดต้องถาม มีเพื่อนรุ่นน้องของผมนะครับ ได้ประกวดติดที่โอเคเอาละได้ละ
เจ๋งก็เจ๋ง
เจ๋ง
เจ๋ง
เดี๋ยวข่าวแซ่บ
ครับ
สุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับ ได้จด ISO ระดับโลกแล้วนะครับ แล้วเพราะนั้นเองเนี่ยก็อยากให้รู้ไว้นะครับ ว่าถิ่นกำเนิดเกิดที่นี่นะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ทั่วโลกเลยนะครับ ที่ว่าให้รู้ว่าถิ่นกำเนิดอยู่ที่นี่แล้วก็เราก็จะได้ประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าสุนัขพันธุ์บางแก้วที่ไปที่มาเป็นอย่างไงนะครับ จนไปอยู่ในระดับโลกได้เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็อยากจะสื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบแล้วก็ช่วยกันแพร่กระจายข่าวไป ผมว่าอย่างน้อยเนี่ย พี่น้องคนบางแก้วเองเนี่ยอย่างน้อยก็จะเป็นอาชีพเสริมนะครับ เพราะเราไม่อยากให้เสียตรงนี้ไปแม้กระทั่งวันนี้ไม่อยากให้ชาวต่างชาติเขานำไปพัฒนาไปต่อยอดนะครับ แต่ถิ่นกำเนิดอย่างไรก็คือถิ่นกำเนิดนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราเลี้ยงสุนัขนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นก็ดีนะครับ แล้วก็ เพาะเลี้ยงนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเป็นอาชีพหลักได้นะครับ หรืออาชีพเสริมนะครับ ในการที่จะนำไป เอาไปขายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ในพื้นที่ตอนนี้เราตื่นตัวที่จะเลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้ว
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าอะไร
ครับเพราะที่อื่นเขาตื่นตัวหมดแล้วนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยก็ยังธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเป็นสุนัขธรรมดา แต่ว่ามันไม่ใช่ธรรมดาแล้วตอนนี้นะครับ
จดทะเบียนเป็นสุนัขโลกนานแค่ไหนคะ
เมื่อ
วันที่ 21 มิถุนา
21 มิถุนายนนะครับ
2 เดือน
2 เดือนที่ผ่านมานี่เองครับ
อืมตอนนี้เราก็คือรวมชาวบ้านเลย
ครับ ครับ ใช่ครับชาวบ้านนะครับ เปรียบเพราะเรามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับ ต้นทุนถิ่นกำเนิดอยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเองไม่อยากให้พี่น้องชาวท่านางงามพี่น้องบางกามเสียโอกาส
อืม
ถ้าเราได้ใครมาเอามาที่นี่ความภาคภูมิใจ ถ้าเลี้ยงที่นี่นะครับ เพราะว่ามันได้ความภาคภูมิใจนะครับ ว่ามันถิ่นกำเนิดซื้อมาจากถิ่นกำเนิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะโชคดีก็คนบารกรรมนะครับ คนพิษณุโลกนะครับพูดในภาพ